สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โน นำเสนอให้ชมกับบ้านสวนผลไม้นะคะ ซึ่งเป็นสวนผสมผสานค่ะ พร้อมกับบ้านพักหนึ่งหลังนะคะ บนพื้นที่นะคะมีทั้งมังคุด ทุเรียน ขนุน และอื่นๆอีกหลายชนิดเลยค่ะ อยู่เต็มพื้นที่เลยทีเดียวนะคะ เนื้อที่ขนาด สองร้อยสามสิบ ตารางวา อยู่ติดถนนลาดยาง เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยและเปิดเป็นร้านค้านะคะ ราคา สองล้านสามแสน บาท ฟรีค่าโอนค่ะ ห่างจากเซ็นทรัลระยองไม่ไกลใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ที่ดินโฉนดครุฑแดง นสสี่จค่ะ มีบ้านพักหนึ่งหลังนะคะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำค่ะ อยู่บนที่ดินโฉนด พิกัดคลองมงคล ตาขัน อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองค่ะ ท่านใดสนใจบ้านสวนผสมผสานแปลงนี้นะคะ หรือกำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่ในจังหวัดระยอง ท่านสามารถติดต่อสอบถามหรือนัดชมแปลงจริงกันได้ ติดต่อสายตรงหาผู้ขายเพื่อนัดวันเวลาได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ ในวันนี้ JK โน นำเสนอข้อมูลเบื้องต้นกันแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ